สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่แจ้ห่ม ลำปางครับผม ชมบรรยากาศ บ้านๆครับผม ช่องเสือนัด ครับผม ไอ้ที่เห็นบนดอยนี้คือ วัดดอยพระบาทครับผม หลวงพี่แจ๊สซีจีเคยมาถ่าย หนังครับ สวัสดีครับทุกคนเข้ามาแล้วทักทายกันได้ครับ บ้านม่วง แจ้ห่ม ลำปางครับผม ที่เห็นภูเขานี่คือ วัด ดอยพระบาทครับผม หนังหลวงพี่แจ๊สเคยมาถ่ายทำละครครับ ด่วนกทมลำปางครับ เดี๋ยวเที่ยงกินข้าวเที่ยงเสร็จก็ กลับเข้ากทมครับ ลำปางกทมครับผม ชมบรรยากาศบ้านครับผม